สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้อยู่เกม League of Legends กันอีกครั้งนะผมอยู่กับแชมเปี้ยน Leona นะ Leona support นะ คือก็เป็น support สายบู๊จัดๆเลยนะครับ Leona นี่คือ เป็นตัวที่ซีซีหนาแล้วก็ถึกนะครับ ก็ มา combo กับเคทลินก็น่าจะ น่าจะง่ายกว่าไดน่าจะง่ายกว่าเคทลินมอร์กาน่านิดนึงหรือเปล่า มอร์กาน่าอาจจะโซนให้ให้เคทลินได้ดีกว่า แล้วก็ save เคทลินได้ด้วยนะ แต่ว่า Leona นี่คือ <laughs> น่าจะ save save ได้แค่จากการซีซีอ่ะ อันนี้ซ่อนในพุ่มก่อนนะครับ เอา rune มาเป็น after shock นะครับ rune เขียวนะ แล้วก็ต้องมี Bone Plate ด้วยนะ เพื่อการ trade ที่มีประสิทธิภาพ แต่ว่าอีกฝั่งก็เป็น Leona เหมือนกันนะ ไม่มี skin นะโหเฮ้ยสู้สู้ผมไม่ได้หรอก มี skin มันจะตีแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ไงนี่มี Bone Plate เหมือนกัน โอ้แต่เขามีเอามาเป็นอ่า Glacial Augment นะครับ แรกๆก็ไม่ค่อยอะไรครับ แรกๆแลกกระสุนกันไปนิดหน่อยนะครับ นี่ก็ โอ้ยเวลสองก่อนนะครับจังหวะนี้ Leona เดินเข้ามาแบบนี้ น่าจะไม่พลาดนะครับ อันนี้ไม่นัดกันนะครับ ว่าใครจะแฟดกันแน่นะ ผมก็เห็นเคลินไม่แฟดสักทีก็เลยตีเอาเลยนะ <laughs> พลาดนิดหน่อยพลาดนิดหน่อย จะเหมือนจะตีไม่ถึงอยู่แล้วนะ เคลินก็มีข้อได้เปรียบตรงระยะตีนะครับ แล้วก็จริงๆอาฟิออสก็ เป็นอีกตัวที่ถ้าเล่นเป็นคือเก่งมากครับ มันเป็น เอ ดี ซี ที่ผมยอมรับเลยว่ามันแบกได้นะครับ มีอาเฟริออส เซริอะไรอย่างเงี้ยสองตัวเนี้ยผมจิงจิงก็ได้นะสามตัวเนี้ย hard carry นะ แต่ใน lane phase เนี่ยที่จะให้ยืนหนึ่งเลยก็น่าจะเป็น เคทลินนะ เคทลินน่าจะ ใน lane phase น่าจะได้เปรียบที่สุดนะ เพราะยิงไกลนะ แล้วก็มี skill ป่วนอย่าง trap หรือว่า skill Q ที่เอาไว้เคลียร์ minion ได้นะครับ เฟริออสตอน lane phase ก็โอเคนะ ไม่ได้เก่งมากนะครับ แล้วก็แต่มีดูดเลือดอยู่แล้วในตัวนะ ปืนแรกนะ ปืนแดง ใน lane phase อาจจะยืนฟาร์มไปนะเฟริออสแต่ว่าถ้าถ้าเราได้ของสักชิ้นสองชิ้นก็เริ่มพังงาดแล้วครับ จัดปืนดีๆนะ มีคลิปนะครับเฟริออสไปดูกันได้นะ ไม่ค่อยได้ อะไรมากหรอก แต่ว่าก็น่าจะพอได้อะไรบ้าง <laughs> ไม่ได้เยอะแต่ได้ เก็บวันนี้ผมกำลังลังเลว่าเพื่อนจะอยากให้ดัน minion หรือเปล่า หรือว่าจะอยากให้อีกฝั่งดันมาแล้วแต่เหมือนเพื่อนจะแบบอยากดัน minion ของอีกฝั่งไว้ในป้อมนะครับ อันนี้ก็คือจะกะแบบ pressure แบบหนักๆเลยนะครับ แต่จริงๆถ้าเคนถ้าเพื่อนมารอ gank แบบนี้ผมอยากให้ minion ดันมากกว่านะ คือจะได้ฟาร์มแบบตรงกลางๆอย่างนี้ใช่ไหม แล้วตรงนี้มันจะมืดครับ อีกฝั่งโดนเคน gank จะได้มองไม่เห็นนะ แต่ว่าไม่เป็นไรนะเพื่อนอยากเล่นยังไงเราก็ปรับไปตามเพื่อนครับ Leona จริงๆแล้วเขาอัพเป็นสองนำกันนะ แต่ว่าไม่ได้อัพเป็น skill แรกนะ หมายถึงแบบว่าอัพ skill skill หลักที่ให้อัพให้เต็มก่อนนะ เอาเป็น skill สองนะ แต่ว่าแรกๆให้เอาเป็น skill หนึ่งไม่ก็ skill สามมาก่อนนะครับ แล้วแต่ว่าจะเลือกใช้ยังไงนะ อุ๊ย เหมือนจะมีคนมา gank หรือเปล่า อยู่ๆเขามาเดินซ่าแบบนี้ โอ้โหเก็บ ฮะ ไม่ใช่ว่าเพื่อนผมมันฮิวไปแล้วเหรอวะ มันมีฮิวอีกแล้วอะ แล้วเฟริออสครับ อ่า เคนมาครับ เอาคืนได้นะครับ มองไม่เห็นนะก็เลยกะว่าจะโฮอีไว้ก่อนนะ ไม่ใช่หรอกมานาหมดด้วยนะครับ เกฟตีใหญ่เลยครับ ต้องระวังนะครับเคน ผมนั่นนี่มี skill level up พอดีครับ มี mana พอ skill Q นะครับ ยึกยักยึกยักนะ แล้วก็เดินเข้าไปเลยนะครับ ผมจะบอกว่าหลบ skill Q หลบไม่ได้นะเมื่อกี้ โอเคไม่ได้นะ เพื่อนตามไม่ทันแต่ไม่เป็นไรนะ เมื่อกี้เกือบจะฟาดไปแล้วนะ ไม่งั้นจะพลาด cannon แน่นะครับ ก็เพื่อนคงจะดันแล้วนะ อันนี้เผื่ออัพเป็น skill สามมานะ จริงๆมันต้องอัพสองนำนะครับ แต่อันนี้น่าจะกดผิดนะ เมื่อก่อนผมก็ใช้อัพเป็นสามนำนะ สามนำก็ ใช้ในกรณีที่แบบเพื่อน จริงๆไม่ควรสามนำ <laughs> สองนำดีกว่านะ เพราะว่าจะได้เกาะได้ damage จากอันนี้ด้วยนะ สามนำมันจะได้ damage เยอะขึ้นครับ เพราะว่ามันสเกลจากเวท แล้วก็ base damage เพิ่มขึ้นมาหน่อยเดียวเองดูดิ แต่บางคนได้ cooldown ด้วยนะ จริงๆมันลด cooldown ด้วย ก็แล้วแต่แล้วกัน แต่ผมมองว่าถ้าสองมันจะคุ้มกว่าไง เพราะยังไง Leona มันต้องเอาตัวเข้าไป ใส่อยู่แล้ว ก็เลยให้ถึกๆไว้เลยนะครับ นี่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฟาร์มต่อไปนะ ถ้าตายนะเคนน่าจะเกิดครับ เพราะมันได้ไปสอง kill แล้ว ปกติเคนไม่ใช่ตัวที่ได้ kill ง่ายนะ เออ แล้วถ้ามันแปลงร่างขึ้นมาเนี่ยคือ ยิ่งแปลงร่างเร็วยิ่งมีเอฟเฟกต์ต่อเกมครับ เอา เพื่อนโดนไปนะ <laughs> รวยเหมือนกันนะ ได้ของมาแล้วนะ อันนี้น่าจะออกมาเป็น อีเวนต์ชาวนะครับ จะได้ทำให้เพื่อนทำ damage ได้มากขึ้นนะครับ ของ sup ก็ไม่ได้มีอะไร มีใหม่ชิ้นหนึ่งนะ เหมือนจะเป็นของแบบ ฮิวอะ แต่ว่า Leona มันใช้ไม่ได้ไง <laughs> ต่อบนเพจไปแล้วนะสวยอยู่โอ้ย ตอนต้นเกม damage ของเคทลินจะยังดู output ได้ดีกว่าเฟริออสนะครับ แต่ว่าตรงนี้ตรงกลางหายแล้วมาตีหวัดกันแบบนี้ น่าจะไม่ค่อยดีครับแล้วโดนก่อนเลยครับเคทลินโอ้โหเรียบร้อยครับ ไม่รอดแล้วนะ เห็นไหมแต่ก็ถึกอยู่นะต้องเอาสี่ตัวตีอยู่นะ อันนี้เขาน่าจะได้มังกรไปครับ เคนก็ดีครับเพราะในเมื่อรู้ว่ายังไงก็มามังกรแล้วไม่ได้ทำอะไรทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วก็นี่ครับเข้าไปหา jungle อีกฝั่งนะครับ แล้วก็รอตรง Rift Herald เกิดนะครับ อันนี้น่าจะกำลังช็อกอยู่ครับอยู่โดน gank สี่ตัวนะฮะ <laughs> เห็นเขาบอกว่า Lost Chapter ราคามันลดลงเหรอโห โหดจี๊ดเลยครับตอนนี้เหมือนจะพยายามดันให้สายเวทกลับมานะแต่ว่าไม่มี item อะไรใหม่นะ <laughs> ผิดกับไอของ เอ ดี เนี่ยมาเต็มเลยฮะตอนนี้ ตอนนี้ของ เอ ดี หลายๆชิ้นก็หลายๆคนก็กำลัง test test กันอยู่นะ แต่ที่เห็นแน่ๆก็เหมือนจะเป็น Stormrazor นะที่เห็นบ่อยนะช่วงนี้ เมื่อก่อนไม่มีคนออกเลยนะครับ Statikk Shiv ก็พอจะเห็นอยู่บ้างนะแต่ว่าไม่ไม่บ่อยเท่า Stormrazor นะครับ และเคทลินครับบวกกับอเฟริออสโอ้โหแฟตวืดอย่างนี้ เอา ยังลาดได้อีกนะฮะ คือผมก็ไม่ได้ดูไงว่ามัน skill สองมันจะนี่แต่ถ้าผมเดินออกมาจากพุ่มมันจะยิงไม่ได้ไงเคทลินไม่ใช่ ก็เลย พลาดไปหน่อยนะ แต่ว่าฟิลิออสก็อยากจะหนึ่งหนึ่งกับเคทลินนะแต่ว่าผมมาไง เฮ้ยเราแก้หวาดเองดีกว่าครับ ว่า cancel Q เอาอ๋อแล้วเมื่อกี้เขาปักหวาดหนีนะครับ โอเคไม่มีอะไรทำก็นี่ได้ไม่น่าได้อยู่แล้วครับก็เลยเอา ป้อมดีกว่าครับ มันมีวิธีการให้เคลียร์ minion เร็วด้วยนะแต่ว่าเหมือนจะไม่ค่อยดีตอนนี้เดี๋ยวเอาไว้ก่อน โอเคเคทลินเวลเจ็ดผมเวลหกนะ ตรงนั้นเหมือนมีประเด็นเหรอเปล่า เหมือนเคนอยากจะให้ blue เพื่อนนะครับ เอาไปเองดีกว่าไหมยัง <laughs> ยังเวลน้อยยังยังเพิ่งเก้านาทีเองจะให้ buff เหรอใจดีเกิน โอ้โหเรามี control ตรงนี้เลยครับ ตรงไม่น่ามีสองตัวนะถอยมาก่อน เหมือนเคนจะอยากบวกหรือเปล่าเอาไหมเคน แต่ดันดึงโดนครับ Leona hitbox มันใหญ่ครับ แต่ถึกมากฮะ ต้อง ulti แล้วครับไม่งั้นไม่น่าได้ จริงๆได้อยู่นะเพราะว่าจริงๆมาซาฮามานะแต่ว่า <laughs> โอเค โอ้ยแฟดไปด้วยเหรอเนี่ย อุ้ยเคนเคน เรียบร้อย shutdown เฉยเลยฮะ เราได้คิวเกฟมายังไงครับเนี่ย ลิตันด้าครับอุ้ยแล้วโอ้โหแพนติออนมา จะพยายามไปตันลิซันด้าแหละแต่มันไม่ถึงอะนะเออตายแพนติออนโดดมาสวยครับ แต่ว่า ก็ต้องยอมรับจะไปให้ดาเลียสเทมาก็ไม่ได้นะดาเลียสไม่น่าจะพกเทนะปกติเขาไม่พกอยู่แล้วนะ ดาเลียสเจอแพนติออนเนี่ยจะเป็น matchup ที่ดาเลียสไม่ชอบเลยครับเพราะว่าแพนติออนเนี่ยแทง <laughs> ระยะมันไกลไง หอกมันคมนะเออโดนแล้วก็เจ็บนะผมเคยเล่นแต่ว่าตอนที่ผมเล่นเจอกับดาเลียสแพนติออนเจอดาเลียสผมก็ พอๆกันนะเออแล้วแต่เชิงใครหนากว่านะ คือถ้า all in เนี่ยยังไงดาเลียสก็แรงกว่าครับแต่ว่า แพนติออนมันจะมีความแบบไม่ได้ all in อะ <laughs> จะมีความ poke ไง คือแพนติออนมันยืนกลางสู้กับตัว mage ได้เลยนะ มันเป็นตัวที่เก่งมากเอาไปเลนไหนก็ได้นะแพนติออนเอาไปป่าเอาไป top เอาไป sup เอ ดี ก็น่าจะได้นะแต่ไม่เคยลองเหมือนกัน เอ ดี เนี่ย ดูจะไร้สาระเกินไปก็เลยไม่เอานะ เพื่อนเหมือนจะอยากให้ fight นะครับแต่ว่าผมไม่ ถ้าจะ fight ต้องเข้าพร้อมกันนะไม่ใช่แบบว่าเข้าทีละตัวอย่างเงี้ยมันไม่ทันนะครับ โอเค เอา เหมือนเดิมแล้ว strategy เดิมนะดัน minion โอเคแม่นอยู่ครับ จริงๆนึกว่าจะเตาะบนเพจแต่เหมือนบนเพจจะแตกไปแล้วนะ ยิงสุดระสุดระยะด้วย เหมือนเขาจะเดินลงมานะครับ โอเคเดินถอยลงมาก่อนครับ ปักหวาดพร้อมกันเลยนะ จริงถ้าเปิดก็เปิดได้นะ Sunstrike ลงหัวได้อยู่นะบึ้มอยู่นะ อันนี้ก็ยืนอันนี้ตั้งใจยืนนอกระยะนะครับจะจะให้เคสลินมันได้เฉยๆคือผมได้อีเวนต์ชาวแล้วไงไม่ต้องไม่จำเป็นจะต้องรวยอะไรขนาดนั้นไม่ใช่หรอกตอนนี้ผมได้คิวเยอะด้วยแหละดูดิผมคิวไปสามแล้วอะ <laughs> คือตังค์นี้มันควรจะเป็นของเคสลินไม่ก็คนอื่นไงก็เลยอันไหนพอจะให้ได้ก็ให้ไปครับ แล้วเหมือนฝั่งนู้นจะเปิด ผมก็ไม่เคย skill E โดนเลยนะครับ โอ้โหแล้วตายไปก่อนแล้วครับ พลาดนิดหน่อยนะ โหตีรัวๆครับ โอ้ double kill ครับออฟเฟรอสกลับมาแล้วฮะ เมื่อกี้เขา combo ดีนะแล้วก็ผม E ไม่โดน <laughs> ulti ก็ไม่โดนนะไม่คือมันโดนแต่มันไม่ได้ stun นะครับมันแค่ slow นะก็พลาดไปนะช็อตนี้ ดูดิเฮดลินก็น่าสงสารนะไม่ได้ติด <laughs> ว่าเอ้ยถ้ามันเปลี่ยนเป็นจาก assist เป็นสัก สี่ kill สาม assist เงี้ยเมื่อกี้มันน่าจะสู้อาเฟเลียสได้สบายอะ แต่เนี้ยมันของมันไม่ไม่มี kill ของมันก็เลยเท่าๆกันไงครับ แต่เมื่อกี้ปืนอาเฟเลียสมันดีด้วยนะ เรียงปืนมาดีนะปืนกงจักรนะ อันนี้ก็ เหมือนจะมา gank ตรงกลางแต่ก็ ไม่ค่อยดีขนาดนั้นเอ้ยแต่ของไอ้ไอโยมุใหม่เนี่ยดีกับเคนร่างฟ้ามากเลยนะ คือด้วยความที่มันก็ วิ่งเร็วอยู่แล้วนะ <laughs> ยิ่งมีโยมุเข้าไปนี่โอ้โห เห็นแวบๆอยู่ข้างล่างกันสักพักหนึ่งโอ้โหมาข้างบนละแล้วจังหวะนี้เหมือนเขาจะอยากบวกนะครับ โอเครอบนี้ตันโดนสักทีนะครับ อันนี้ลองเก็บ skill ไว้ก่อนไงคือต้องอย่าตกใจอะนะ โอลาลิซันด้า ตายไหมเคทลิน รอด เออเพื่อนจับไว้ให้นะ อันนี้ดีนะที่เห็นกลางเห็นเขาแบบว่า rotate ปุ๊บก็ rotate ตามมานะปกติกลางยิ่งเป็นมอสฮาเนี่ยเขาไม่ค่อย rotate หรอก <laughs> แต่ถ้ามี ulti ก็น่าจะ rotate อยู่หรอกแต่ว่า โดยปกติพูดถึงโดยปกติ อันนี้ดีแล้วนะเพย์ดีแล้ว อ้าว อ้าว น่าจะเอาป้อมอุ้ย แล้วโดนป้อมตีเฉยเมื่อกี้ minion ไม่ได้อยู่ในระยะเหรอแต่ก็ถือว่าแทงไว้ให้ก่อนแล้วกัน ใช้ cancel attack animation ของ Q ได้นะ ก็ไม่ได้เร็วขึ้นเยอะขนาดนั้นหรอกเพราะว่ายังไง damage ก็ต้องมาจาก เอ ดี อยู่แล้วล่ะ damage เรามีแค่เจ็ดสิบเจ็ดเอง โอ้ผมรวยมากอะนะ <laughs> มีค่าหัวด้วยนะพูดเป็นเล่นไป เฮ้ยดาเดสกลับมาแล้วครับได้มาสองตัวนะเมื่อกี้ กาบาละ ดาเดสออกของแท้งนะแต่มี damage <laughs> damage มันอยู่ที่ตัวมันอยู่แล้วนะ เอาละครับเคทลินครับผมได้ kill แล้ว น่าจะออกเป็น Stormrazor ละมั้งหรือ Galeforce วะ Stormrazor นะของอันเนี้ย ผมจริงๆจะจะเปิดก็ได้แต่ว่า อยากจะเก็บ skill ไว้ใส่ตัวอื่น เรื่องดันป้อมตรงกลางเนี่ยถ้ามีมอนฮาอยู่ไม่ต้องกลัวอยู่แล้วนะครับมันดันป้อมเร็วนะ จริงๆตรงนี้มาซาฮาน่าจะต้อง rotate ไปล่างแล้วนะ เอาไม่เป็นไรนะ <laughs> ไม่มีใคร rotate ก็แชร์ไปกันสามคนนะฮะ <laughs> อ้าวเร็วๆหน้านะครับ นึกว่าพุ่มตรงเมื่อกี้มันจะมีก็เลยปักวาดไว้เอ้ยก็เลยเปิดสแกนนะ เพทิออนออก Prowler's Claw ก่อนด้วยนะ แรงเหลือเกิน ตอนนี้ Prowler's Claw ไม่ใช่ mythic แล้วนะครับ ใครก็ออกได้แล้วเนี่ย เป็นไอเทมเสริม เป็นแค่ไอเทม regen แล้วนะ ออกพร้อมกับ Duskblade พร้อมกับ Eclipse ได้นะครับ ก็ดีนะ จะได้มีอะไรเล่นเยอะขึ้นนะ แต่ผมไม่คิดเลยนะว่าจะเป็น Prowler's Claw ที่โดนถอดออกจาก mythic <laughs> ตอนแรกนึกว่าจะเป็นพวก Duskblade อะไรอย่างงี้ เป็น Prowler's Claw ไหม ได้ของหรือไงถึง warp กลับ ได้ ruby crystal มาชิ้นหนึ่งแหม เยอะเชีย ก็ดีก็ดี <laughs> จริงไม่น่าจะไอ้นี่นะ น่าจะเติม ward นะ เป็น support ก็ต้องดูกด tab ดูเวลานะครับ ดู object อันไหนจะขึ้นก็ไป ward โคม object นั้นไว้นะ แต่ว่าอีกฝั่งตอนนี้ได้ไปสอง object แล้วนะครับ ดูทรงดีเหมือนกันนะฝั่งนู้นนะ โอ้แล้วเกรฟครับ เหมือนตรงกลางจะมี fight ฮะ แล้ว E ไม่โดนอีกแล้วครับ โอ้โห skill ไม่เคยโดนเลย อากาลิปะเนี่ย <laughs> คลิปอากาลิปะเนี่ย เป็นผมจะ ignite ไว้นะ เรียบร้อยครับ Killing Spree ฮะ แล้วตรงกลางแพนติออน โดนตันคาป้อมไปก่อน อ้าวแพนติออนมันตายเหรอ เคนมันแรงจัดว่ะ แล้วไม่โดนเกฟครับ โอ้โห เล็งเกฟแล้วเมื่อกี้ แทงไปสองทีครับ ตันให้เพื่อน ตี last shot <laughs> เฮ้ย เอสปะเนี่ย เรียบร้อย แต่เรียนไปเก็บเกฟมาได้นะครับ แล้วผมก็ฆ่าไปเจ็ดแล้ว <laughs> ลาดเก่งมากบอกเลย ตานี้ผมลาดเก่งมากๆ auto attack ลาดเอา อย่างแม่น อ๋อมีคนเทมา ตอนแรกก็ว่าอยู่ทำไมไม่เอาป้อม เดลิซันด้า teleport มานะครับ สงสาร เอ ดี ชิบหายเลยว่ะ <laughs> score kill ผมมาอยู่กับผมทั้งหมดเลย ผม kill เยอะสุดในทีมเลยนะ ลาดเก่งมากอะบอกเลย ได้เป็นไอเทมหมวกนะครับ Night Vow นะ อาจจะไม่ค่อยคุ้นกันเพราะมันเป็นไอเทม sup ของ sup tank นะครับ ตอนนี้ก็ sup tank ก็อาจนอกจากเลโอนาดาติลุส ก็ไม่ค่อยเห็นนะ เห็นเลโอนากับดาติลุสส่วนใหญ่ บิดแข้งยังไม่ค่อยเห็นเลยฮะ จริงๆบิดแข้งมันก็ยังเก่งของมันนะ แต่บิดแข้งมันใช้ mana เยอะไง เทียบกับไอ้สองตัวที่พูดถึงมานะ อันนี้ ใส่ให้เคสลินนะ มันจะแชร์ damage จากเคสลินมาที่เราหน่อยนึงนะครับ เราไม่ต้องกลัวเรื่องโดน damage อยู่แล้วนะ ก็เลยเอามาเหอะ เคสลินมันจะได้แบบโดนรอดจาก skill burst ต่างๆ แกวาดด้วยไหมครับ โอเคนอสฮาไป rotate ไปล่างแล้ว นี่ก็มาวาดไว้นะ อุ้ยโหลิซันด้า skill สั้นตัน อันนี้วาดตรงนี้ไม่ค่อยดีนะ อาจจะต้องวาดให้ออกมาจากแง่งหน่อยหนึ่งนะ ไม่งั้นมันมอง vision ไม่ครอบคลุมเท่าไหร่ แต่ไม่เป็นไร <laughs> วาดไปแล้วทำอะไรได้อะ กลัวมันจะเข้าเคสลินต้องยืนติดๆมันหน่อย จะเรียกกลับไปฟาร์มบนแล้วนะ เราเหมือนจะแย่งข้างล่างกันนะ minion มันอาจจะเยอะหอม minion มันหอม เคทลินก็อยากได้นะครับ แล้วมอสฮาก็เหมือนจะอยากได้ แล้วตอนนี้เราก็เลยได้ฟาร์มเวลกลางคนเดียวนะ เฉยเลยนะครับ ให้ support ฟาร์มเวลกลางคนเดียวซะอย่างนั้น ไม่เป็นไรเดี๋ยวเพื่อนก็กลับมานะ <laughs> และเคทลินไปเจอกับ ไพติออนวันนี้ matchup ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เอาเราลาด minion ไม่ได้ด้วย แล้วเหมือนเคจะไปเก็บเรียบร้อยครับ เอ ดี ขาตายเจอเคนฟ้านี่คือน่ารำคาญมากเลยอ่ะ มันจะโผล่มาจากกำแพงตอนไหนก็ไม่รู้ ต้องให้ support ward ไปแบบจากไกลๆเลยอ่ะ เผื่อเห็นจะได้เดาทางออกเรียบร้อย shutdown ไปครับ แฮนติออนได้นะ ไม่ค่อยดีนะ แฮนติออนหอกมันคมนะ เพนติออนออกเป็นกอดดิเกอร์เหรอ โอ้ สายนี้ก็โอเคครับ ก็มีทั้งเลือดทั้ง damage นะ แล้วก็ได้ลด cooldown ด้วย ก็เป็นสายที่ค่อนข้างแบบไม่ได้ burst จ๋าอะไรขนาดนั้น แต่ว่าเขาออกมาเป็น Prowler's Claw นะ ก็น่าจะ burst แหละ มันน่าจะแรงแหละ Prowler's Claw ไม่รู้มัน คิด damage effect ยังไงแล้วอะ อ๋อ มันจะมีเป็นพลังขึ้นมาให้เลยนะ
Red team's turret has been destroyed.
โอ้แล้วอย่างนั้นเลยเหรอเคน
Blue team's turret has been destroyed.
โดน Glacial Augment slow ไว้นะ เคน อันนี้ผมใช้ในวาวลิงก์กับมอสฮาวไว้เพราะว่ายืนด้วยกันเฉยๆนะ <laughs> คือถ้าเราอยากให้ตัวไหนถึกขึ้นใกล้ๆเราก็ใส่คนนั้นครับในวาวอะ ใส่กับตัวแท้งด้วยกันก็ได้แบบให้แท้งถึกขึ้นไปอีกอะไรเงี้ย <laughs> ค่าหัวสี่ร้อยนะ เท่าดาเลียสเลยเว้ย รวมเป็นเจ็ดร้อยนะ ถ้ารวมค่าที่ค่าได้ด้วย บวกอีกสามร้อยนะครับ ค่าหัวปกติอยู่แล้วนะ บวกกับ bounty อีกสี่ร้อย จะสังเกตว่าผมออกมาเป็นของกายภาพเลยนะ เพราะว่าฝั่งนู้น damage หลักๆเป็นกายภาพนะครับลิซันด้าเนี่ย มองหรือไม่มองก็ได้นะ <laughs> มันไม่ใช่ตัว burst ขนาดนั้นนะ แต่ว่าถ้ามันเกิดก็อีกเรื่องนึงนะ เกิดก็ไม่ค่อยแรงขนาดนั้นลิซันด้าระยะมันสั้นด้วยแหละก็เลยไม่ได้ไปกลัวอะไรมันมากนะครับคืออาจจะออกแหละกันเวทแหละแต่คงจะต้องรออีกสักพักเลย ตอนนี้ผมมองปัญหาหลักเป็นเกรฟเนี่ยเห็นไหมเกรฟมัน ไอ อี นะ ไอ อี ตอนนี้เป็น mythic นะครับ อันนี้ตัว <laughs> ตัว support อันนี้ ไม่รู้ว่ามองจออยู่หรือเปล่านะผมอะเออจำไม่ได้เหมือนกันตอนนั้นเดินเป็นเพื่อนกันเลยนะโหแล้วเหมือนจะมี fight แต่น่าจะชนะ fight อยากง่ายได้นะเพราะว่าประชากรเราเยอะกว่าเคทลินติดนะเมื่อกี้ ulti ไว้ได้ครับแล้วได้มันเลยแล้วกันนะครับ ulti เลยแล้วกันเดี๋ยวจะไม่มีซีนเอานะ นี่ ulti ได้เพราะว่าเขาตายกันหมดแล้วนะเห็นปะ เอ้าลิซันด้า ลิซันด้าไปเก็บเคนมาได้นะครับเฉยเลย อันนี้เพื่อน จะบาลอนเลยเหรอคือเอาได้อะได้ครับแต่ว่ามัน มีโอกาสโดนลาดนะครับเพราะว่าเขาจะเกิดละเออยังเหลืออีกตัวหนึ่งอะแต่ว่า ถ้าเอาได้อะคือได้แหละเพราะว่าผมแทงไหวนะครับแล้วก็ damage น่าจะพอนะเคทลินมันแรงนะครับ แล้วก็มี damage จากมาสฮาแล้วก็ลูกๆมันอีก แต่คือมันมีโอกาสโดนลาดไง ไอลิซันด้ามันก็แรงอยู่อะนะถึงจะไม่ได้แบบแรงจ๋าขนาดนั้นแต่ถ้ามันกะจังหวะดีมันก็ลาดได้นะ อีกตัวที่ลาดได้ก็คือเนี่ยแพนทิออนครับเพราะว่ามันมี passive อยู่นะถ้าเลือดต่ำกว่าเปอร์เซ็นต์นี่นี่นี่จะสามารถ แรงเป็นเป็น damage cri นะครับแล้วก็แพนทิออนมาแบบนี้ พยายาม stun ให้เพื่อนนะ เราที่เห็นเขาไม่โดน burst เนี่ยเพราะว่ามี Night's Vow นะแต่ว่าจะตายว่ะ ไม่ตายสักทีนะหนึ่งตีธรรมดาเอานะแล้วก็ตายจนได้นะสำหรับ เคทลินเรานะ อันนี้ผม Night's Vow ให้ไข่ก็เคทลินใช่ไหมเออก็ยังตายอยู่ดีไหม เอาดึงไม่โดนแต่ว่าไม่เป็นไรตันได้นะครับ ต้องแฟดเลยนะ <laughs> คือ Leona ก็อยู่ตรงนี้ยังต้องแฟดอีกนะโอเคไม่เป็นไรเพื่อนอาจจะอยากได้มากๆ เรียบร้อยครับ object ตามมาแล้วนะแล้ว object ได้มังกรไฟสี่ตัวเนี่ยคือแรงจี๊ดเลยนะทีมผมอะถ้าเป็นอย่างนั้นนะนะถ้าเกมมันอยู่ดูดูมันค่อนข้างขาดอะอาจจะใกล้จบแล้วนะ อีกฝั่งที่ดูจะแบกทีมได้ก็น่าจะเป็นแค่แพนติออนนะแต่แต่แพนติออนมันไม่ใช่ตัวแบกจ๋าขนาดนั้นน่ะมันไม่ใช่ตัวที่แบบ คือมันเป็นตัวที่หนึ่งหนึ่งเก่งสองหนึ่งพอไหวอะแต่ว่าเริ่มเยอะจังหวะนั้นอะยากแล้วมันไม่ใช่แบบริเวน อะไรเงี้ย ตัว top แบกๆมันมีตัวอะไรอีกวะลืม ตอนนี้เห็นเขาบอกว่าคามิวก็กลับมาเก่งนะครับด้วยความที่ Trinity Force มันปรับมาใหม่ไง แต่ผมก็ยังมองว่าคามิวซันเดอร์เล่ยังแรงกว่าอยู่ดี <laughs> ผมเล่นไม่เป็นหรอกคือผมแค่เห็นเขาบอกกันเฉย เป็นข้อมูลเฉย ดาเลียสอย่างเงี้ยเออดาเลียสก็เป็นตัวแบกนะครับ แล้วมันสามารถแบบ ไหลต่อเรื่อยๆได้ไง Top lane เนี่ยตัวแบกเยอะครับ mid lane ก็มีนะคาตาลีน่าอะไรเงี้ย แล้วเคนน่าจะไปแล้วครับ อ๋อนึกว่ามีอะไรไม่มีนะ เกฟก็ดู เหมือนจะรวยนะฝั่งนู้นนะเออก็น่าจะต้องหวังพึ่งแพนติออนกับเกฟนะ ผมมองข้ามอาเฟไปเลยนะ <laughs> อาเฟก็ของเยอะดีกว่าแต่ผมมองว่าเคสลินผมน่าจะของเยอะกว่าครึ่งชิ้นนะครับ ก็เลยกล่าวว่าไม่ได้มีปัญหาขนาดนั้นนะ แล้วเรามีเคนเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องกลัวทั้งเกฟทั้ง อาเฟริออสก็ได้เพราะเรามีเคนฟ้าอยู่นะ คือเคนฟ้านี่มันสามารถ one shot ไอ้สองตัวนี้ได้อย่างง่ายดายนะ ยิ่งเกิดเกิดด้วยดูดิของสามชิ้นจะสี่ชิ้นนะครับ ในขณะที่เกฟของสองสองชิ้นเอง ของตามชิ้นหนึ่งอะ ยากครับแรงด้วยของแต่ละชิ้นอะ โยมุใหม่นี่คือโอ้โหสุดๆอะผมบอกเลยจี๊ดมากวิ่งเร็วจี๋อะผมลองเล่นอยู่ จำไม่ได้ว่าเล่นตัวอะไรน่าจะเคนนี่แหละ <laughs> วิ่งแบบโอ้โหมันจัดอะยิ่งเอา สมัยฟ้ามานะเวลาวิ่งผ่าน ไอ้พุ่มไม้อะไรเงี้ยนะโอ้โห นึกว่าติดเทอร์โบ วิ่งมันมากอะวิ่งข้าม map แบบสบายๆเลย อันนี้น่าจะมี fight กันหรือเปล่า อันนี้ก็ยืนให้ buff เอ่อ cannon ไปนะครับ เราเคลียร์ minion เร็วนะ เพราะเรามีอาเฟแล้วก็ไม่ใช่อาเฟพูดผิดมาฟาฮาแล้วก็มีเคสลิน อาเฟเฉยแล้วอาเฟเป็นของฝั่งนู้น แล้วก็ลิงก์กับเคสลินไว้นะก็ไลท์ไปแล้วนะ หลังๆมันสู้ยากครับอ๋อเรามีเคนไปช่วยด้วยนะ ตรงกลางนี่สามตัวแล้วโดนโป๊กเข้าไปอย่างนี้ สี่ตัวครับอาเฟริออสยืนแหลมมาหรือเปล่า และป้อมใกล้แตกแบบนี้ น่าจะเปิดครับ เรียบร้อยครับ ที่เห็นเขาเลือดลดเยอะๆอันนั้นนะไม่ใช่ damage ผมนะ damage ของมาซาฮานะครับ คือมาซาฮาก็เกิดนะ แล้วตอนนี้เปิดสวยครับ เล็งจังหวะที่ป้อมจะแตกแล้ว จังหวะนี้น่าจะตายหรือเปล่า ไทอัมเด้ง อ้าว รอดครับ <laughs> ไทอัมช่วยชีวิตนะ เมื่อกี้เลือดเด้งมาหน่อยหนึ่ง รอดรอด ผมตอนแรกผมก็คิดว่าตายเหมือนกันนะ เมื่อกี้ดูเลือดมันเหลือจึงเดียวเอง แต่เมื่อกี้ไทอัมมันน่าจะเด้งเลือดขึ้นมาประมาณร้อยแปดสิบมั้ง ก็เยอะอยู่อะ แล้วก็ได้ของเยอะมากนะครับ รวยมาก เอาอีกฝั่งยอมแพ้แล้ว โอเค จี จี ครับ โอ้โห แต่ค่าหัวแพ้ดาเลียสนะ แย่เลย โอเค จบไปแล้วครับ วันนี้ก็ <laughs> ทีมผมเล่นดีกว่านะ ก็ชนะไปนะครับ โอเค วันนี้ขอจบคลิปนี้ดีกว่า ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผม สวัสดีครับ